โอ
อันนี้จะเป็นตุ๊ก้ตาขี้เลื่อยเยอรมันนะคะใช่
อันนี้อายุเท่าไหร่
150 ปีค่ะ
อุ้ย
คนที่เล่นตุ๊กตาพวกนี้ได้จะเป็นคนในราชวงศ์นะคะ จะเป็นเจ้าขุนเจ้านายเจ้านางเก่านะคะ
โรมานอฟกับกระต๊อบ
กระต๊อบอะค่ะ
จุดตัดนี่คือต้อง100 ปีขึ้นไปไหมถึงเรียกว่าตุ๊กตาโบราณ
80 ปีค่ะ สภาพดีเลยก็คือหลักหลายหมื่นจนถึงหลักแสนค่ะ
หลักแสนเลยเหรอ
ใช่
ใครเขาซื้อกันนะ
อย่างในตู้ตัวนี้ค่ะตัวกลาง
ฮะ
300,000 บาทนะคะซื้อมา
ไหน ทั้งตู้เนี่ยแปลว่าที่ขายเข้าไปรวมแล้วเท่าไหร่
3 ล้านนะ3 ล้านนะ
3 ล้านตุ๊กตานะเดือนหนึ่งขายได้เท่าไหร่
เดือนพฤษภาคมคิดยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว2 ล้านบาทค่ะ
2 ล้านเลยเหรอ
ใช่ ถ้าเราซื้อตุ๊กตาในสภาพที่ดีสวยสมบูรณ์ คงความ original ให้มากที่สุดอะค่ะ เราเก็บไปอีก1 ปี 2 ปี หรือว่าแล้วแต่เราพึงพอใจ แล้วก็สามารถนำตุ๊กตาตัวนั้นนะคะมาปล่อยขายต่อกับบุคคลที่ต้องการได้ แล้วก็สามารถเพิ่มกำไรหรือว่าเพิ่มตัวเงินในการขายได้
เอาจริงคืออันนี้คือเหมือนมากเนี่ยมีคิ้วมีผมทุกอย่างอันนี้เขาเรียกว่างานอะไรนะ
ใช่ ใช่ รีบอร์นเอกลักษณ์ของตุ๊กตารีบอร์นเลยก็คือจะเหมือนคนจริง น้ำหนัก feeling นะคะ
ใช่
อารมณ์ อันนี้ทำมาก็แสนกว่าบาทค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
pingping อะค่ะ เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ออกมาจากโรคซึมเศร้าได้ภายใน2 เดือน
บางคนเขาอาจจะรู้สึกมันน่ากลัวหรือเปล่าตุ๊กตาอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ2อยู่ที่ดินแดนแห่งตุ๊กตาครับเพราะว่าวันนี้ครับจะมาเจอกับคุณ pingping เขาสามารถทำอาชีพขายตุ๊กตาเนี่ยได้รายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านเลยเพราะตุ๊กตาเขาไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาอย่างที่นั่งอยู่ข้างหลังผมนี่นะฮะเป็นตุ๊กตาโบราณอายุเป็น100 ปีเพื่อนๆคนไหนครับอยากจะเข้าวงการตุ๊กตาอยากลงทุนในมิติใหม่ EP นี้พลาดไม่ได้กับโลกของตุ๊กตาครับ มาเพื่อนๆครับสวัสดีจ้า pingping
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาลูกมาเล่นกันงุ้งงิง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 
เต้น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 
เพื่อนๆครับตอนนี้ครับกระแสตุ๊กตาครับมาแรงมากเลยแล้วเขาบอกว่า pingping เนี่ยเป็นเซียนของตุ๊กตาทั้งหมดเลยจริงไหม
จริงค่ะ
มีตุ๊กตาอะไรบ้างจ๊ะ
มีตุ๊กตาขี้เลื่อยโบราณนะคะ ที่ pingping สะสมไว้มีมากกว่า 5,000 ตัวแต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง
อ่ะฮะ
5,000 แล้วค่ะ เพราะว่าแม่ๆมาเอากันไปหมดแล้ว
โอ้โหแม่มารับเร็วเหลือเกินตุ๊กตาขี้เลื่อยโบราณที่เขาบอกโบราณเนี่ยโบราณขนาดไหน
ค่ะ
โอ
อันนี้จะเป็นตุ๊ก้ตาขี้เลื่อยเยอรมันนะคะ
ตัวนี้เหรอ อันนี้อายุเท่าไหร่
ใช่ 150 ปีค่ะ
อุ้ย
ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของเขานะ
พูดภาษาเยอรมันได้ไหม
หนีห่าว
เอา สตันไป3 วิทำไมเรียกตุ๊กตาขี้เลื่อยอ่ะ
ก็คือ body เขาอะค่ะ จะทำมาจากขี้เลื่อยนะคะ หน้าเขาอะค่ะจะเป็นกระเบื้อง ต่างประเทศเขาจะเรียกว่า composition doll ค่ะ แต่ว่าบ้านเราเรียกง่ายๆแล้วกันเนาะ เรียกขี้เลื่อย
แปลว่าไอ้ที่ทำเนี่ยคือทำมาจากขี้เลื่อยเหรอ
ใช่ค่ะเป็น
เป็นช่างสมัยก่อน
ใช่ค่ะ คนที่เล่นตุ๊กตาพวกนี้ได้จะเป็นคนในราชวงศ์นะคะ จะเป็นเจ้าขุนเจ้านายเจ้านางเก่านะคะ
โรมานอฟกับกระต๊อบ
กระต๊อบอะค่ะ
<laughs> อันนี้จากประเทศอะไรนะ
ใช่ อันนี้เขาเป็นสาวเยอรมัน
แล้วอย่างผมนี่เขาใช้อะไรทำอ่ะ
อันนี้จะเป็นผมคนค่ะเป็นผมคนเลย
เฮ้ย ราคาอยู่ที่
ราคาที่ pingping ปล่อยเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากสำหรับคนในเมืองไทยนะคะก็จะอยู่ที่หลัก 20,000 30,000 บาท
150 ปี
ใช่
20,000 30,000เองเหรอ
แต่ต่างประเทศขายเป็นแสนค่ะตอนที่ได้มาปิดพิพิธภัณฑ์มาไปซื้อเหมาพิพิธภัณฑ์ที่อเมริกามาอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเหมาเข้ามาเหรอ
ใช่
เหมาทีนึงนี่เท่าไหร่อ่ะ
ก็คือหลักล้าน
เพื่อตุ๊กตานะ
ใช่
ไอ้คำว่าตุ๊กตาโบราณเนี่ยมันต้องขนาดไหนถึงจะวัดว่าเนี่ยโบราณ
ที่ pingping มีเก็บสะสมนะก็จะมี150ปีแล้วก็120ปี106ปีนะคะ
อ่ะฮะ
150ปีเนี่ยก็จะเป็นพวกตุ๊กตาเยอรมันพอยุค120ปี106ปี104ปีเนี่ยเขาก็จะเป็นตุ๊กตา composition doll ซึ่งผมเขาอะค่ะจะเป็นผม paint เราจะดูได้จากหน้าตาเขาแล้วก็ลักษณะของทรงผม
จุดตัดนี่คือต้อง100 ปีขึ้นไปไหมถึงเรียกว่าตุ๊กตาโบราณ
80ปีค่ะ
80 ปีขึ้นไปถือว่าเป็นตุ๊กตาโบราณแล้ว
ใช่ ใช่
มันแพงไหมเอาดีๆ
ถามว่าแพงไหมก็คือขึ้นอยู่กับสภาพนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของตุ๊กตาถ้าสมบูรณ์สภาพดีเลยก็คือหลักหลายหมื่นจนถึงหลักแสนค่ะ
อ่าฮะ หลักแสนเลยเหรอ
ใช่
ใครเขาซื้อกันนะ
เขาสะสมค่ะหนึ่งเลยจากที่ขายนะคะสมมติคนทำธุรกิจมาเนี่ย20 ปีไม่มีใครเคยเห็นตุ๊กตาแบบนี้พอคนที่ชอบตุ๊กตาเนี่ยเขามาเห็นตุ๊กตาแบบนี้เขาก็เฮ้ยความพิเศษมันคืออะไรหนึ่งเลยเป็นตุ๊กตาจากราชวงศ์ใช่ไหมคะเอ้ยมี
อือฮึ
detail น่ารักตาหลับลืมได้แล้วก็เป็นไม้เป็นไม้เนื้อเย็นและเอกลักษณ์ของตุ๊กตาขี้เลื่อยค่ะเขาจะมีรอยแตกลายงา
อืม อืม
มันจะยิ่งมี detail ลึกสวยเข้าไปอีกอย่างในตู้ตัวนี้ค่ะตัวกลาง 300,000 บาทนะคะเขาเป็นรุ่น
อ่าฮะ อ่า
limited ค่ะแล้วก็เป็นตัวนอนกล่อง
อ่าฮะ
unplay ซึ่งอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์อายุ
อ่า
93 ปี
นอนกล่อง unplay แปลว่าไม่เคยมีใครเล่นมาก่อนแต่ถ้าเกิดอย่างน้องคนนี้อาจจะเคยมีคนเล่นมาแล้ว
ถูกต้อง ใช่
บางคนเขาอาจจะรู้สึกมันน่ากลัวหรือเปล่าตุ๊กตาอย่างเงี้ย
ค่ะ คือตุ๊กตาค่ะเรามองเป็นศิลปะเนาะเขามีแต่ energy ดีๆอะค่ะพี่ pingping อะค่ะเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ออกมาจากโรคซึมเศร้าได้ภายใน2 เดือนเพราะว่าจ่ายเงินกับตุ๊กตาไปเยอะเครียด
คุณดีขึ้นเพราะตุ๊กตาหรือคุณดีขึ้นเพราะคุณได้จ่ายเงิน
ใช่
คุณเอาดีๆนะฮะแล้วดูดิ
คืนสติให้แม่ลูกปิ๊ง
เออ อยากรู้ว่าที่บอกว่าเขาช่วยรักษาโรคซึมเศร้าให้เราอ่ะเขาช่วยรักษายังไง
ค่ะ ก็คือเริ่มแรกเลยอะ pingping กลับมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
ตอนช่วงโควิดก็คืออยู่คนเดียวคือตอนนั้นขายแบรนด์เนมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าร้องไห้ทุกวัน
อ่าฮะ
อยู่ไกลจากแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็รู้จักกับน้องคนนึงนะคะเขาให้ตุ๊กตาบาร์บี้เรามาเราก็แบบไม่ได้สนใจในตุ๊กตาบาร์บี้นั้นแต่เราก็กลับมาศึกษาใน
อืม
Google อะค่ะว่าตุ๊กตาอะไรที่มันเป็นตุ๊กตาสมัยก่อนมีไหมเพราะเราเป็นคนชอบของวินเทจแล้วก็เลยไปดูใน Google อ๋อเขามีตุ๊กตาขี้เลื่อยตุ๊กตาโบราณนะคะเฮ้ยดูแล้วถูกชะตาถูกใจมากเลยแล้วก็ได้เขาเนี่ยค่ะมาเป็นตุ๊กตาตัวแรก
นี่คือคุณน้องคนนี้เลยมีชื่อไหม
คุณยายหมูหยอง
คุณยายเขาอยู่มานานก็เป็นคุณยายหมูหยองแล้วพอเราอยู่กับเขาไปเรื่อยๆแล้วเป็นไง
มีความสุขค่ะคือหนึ่งเลยไม่เป็นโรคซึมเศร้าก็คือเราเล่นกับเขาเราเหมือนมีเพื่อน
คุยกับเขาไปเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่ง
เหมือนมีเพื่อนคนหนึ่ง
ก็เหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งแน่ในกลุ่มคนที่เล่นมันมีเยอะแค่ไหน
ตอนนี้ในเมืองไทยนะคะคนที่รู้จักตุ๊กตาประเภทนี้ยังน้อยอยู่สามารถที่จะโตไปได้อีกเยอะเลยในตุ๊กตาโบราณตั้งแต่ที่มาเปิดร้านก็มีลูกค้าหลายกลุ่มมีทั้งเจ้าของธุรกิจมีเซเลบดาราแล้วก็มีคนที่รักในตุ๊กตาอยากจะลองมาจับอุ้มสัมผัสก็มาลงทุนในตุ๊กตาเหมือนกัน
ลงทุนในตุ๊กตา
ใช่ค่ะ
มันลงทุนได้เหรอ
ได้ค่ะ ถ้าเราซื้อตุ๊กตาในสภาพที่ดีสวยสมบูรณ์คงความ original ให้มากที่สุดอะค่ะเราเก็บไปอีก1ปี2ปีหรือว่าแล้วแต่เราพึงพอใจเราก็สามารถนำตุ๊กตาตัวนั้นนะคะมาปล่อยขายต่อกับบุคคลที่ต้องการได้แล้วก็สามารถเพิ่มกำไรหรือว่าเพิ่มตัวเงินในการขายได้
แล้วราคามาตรฐานมันอยู่ที่ตรงไหนใครกำหนด
ราคามาตรฐานไม่มีค่ะราคามาตรฐานขึ้นอยู่กับความพึงพอใจในของสิ่งนั้นนะคะเพราะว่าเขาเป็นของที่หนึ่งไม่มีของลอกเลียนแบบแล้วก็เลิกผลิตแล้วแล้วก็เป็นของหายากและยิ่งถ้าเรามีของดีของสวยของสมบูรณ์มีแต่คนต้องการ
ตัวหนึ่งเนี่ยมันเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่
ของเราเนี่ยจะมีหลายเกรดหลายแบบสมมุติคนเข้ามาอยากจะได้สวยเลยดีเลยหลักหมื่นขึ้นนะคะแต่อาจจะมีตำหนินิดหน่อยนู่นนี่นั่นก็หลักพันนะคะก็อาจจะอยู่ที่ 7-8 พัน 9,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้กี่พัน
ถ้าแม่ชอบนะคะก็เอาไปเลยที่ 5,000 บาทอันนี้เป็นชุดแท้ชุดเดิมของเขาด้วย
กี่ร้อยปีอันเนี้ย
อันนี้93ปีค่ะ
ยิ้ม93ปี
อันนี้คือขายหมดแล้วนะคะ
ขายหมดแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวจะไล่ราคาให้ฟังนะคะว่าขายไปเท่าไหร่คนนี้ขายไปที่ 50,000 บาทนะคะนี่คนนี้ขายไป 50,000 คนนี้
เดี๋ยว 50,000 ทำไม
เพราะว่าเขาสวย original สวยสมบูรณ์ชุดแท้คนนี้ขายไปที่ 24,000
24,000
คนนี้ก็อยู่ที่หมื่นกว่าคู่นี้ขายอยู่ที่ 60,000
60,000 เลยเหรอทั้งตู้เนี่ยแปลว่าที่ขายเข้าไปรวมแล้วเท่าไหร่
ที่ขายพี่เขาไปแล้วก็หลักเกิน3ล้านนะ3ล้านนะคะ
3ล้านตุ๊กตานะเดือนหนึ่งขายได้เท่าไหร่
จากที่เปิดร้านมานะคะก็เดือนแรกก็ขายได้ 700,000
เดือนแรกเหรอ
ใช่
หุยแปลว่าคนมาซื้อเยอะนะแล้วเดือนที่ผ่านมาอย่างล่าสุด
ก็คือเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะก็คิดยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว2ล้านบาทค่ะ
2ล้านเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยแปลว่ามันมีคนคือเข้ามาตลอดคือเขา walk in มาซื้อเลยหรือว่า
walk in ด้วยแชทด้วยค่ะแล้วก็เป็นลูกค้าเก่า
แปลว่าตลาดนี้จริงมันเติบโตขึ้นได้สิ
ได้มากๆค่ะ
ถ้าซื้อน้องไปเอาไปวางเอาไว้น้องตุ๊กตาโบราณเนี่ยราคามันจะมีลงไหม
ไม่มีค่ะ confirm
มีแต่ขึ้นอย่างเดียว
มีแต่ขึ้นค่ะแต่ว่าเราต้องรู้จักเลือกรู้จักเล่น
แปลว่าเล่นแบบนี้เนี่ยมีแต่ราคาขึ้นอย่างเดียว
ถูกแต่ต้องเล่นในสภาพที่สวยสมบูรณ์ original ชุดเดิมชุดแท้
แต่มีอันนึงนะลืมถามอุ้มมาตั้งนานอย่างน้องคนนี้อายุกี่ปีอะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาคืองานรีบอร์นเป็น artist ต่างประเทศนะคะแล้วก็จะเป็นของแท้ของเราจะมีแต่ของแท้เท่านั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
อายุเขาไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้เป็นงานวินเทจ
เอาจริงคืออันนี้คือเหมือนมากเนี่ยมีคิ้วมีผมทุกอย่างจะไม่เหมือนกับงานเดิมเมื่อกี้
ใช่ ใช่ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่างานอะไรนะ
รีบอร์นก็คืองานรีบอร์นนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาที่เหมือนเด็กจริงนะคะ ตุ๊กตาพวกนี้คนต่างประเทศเขาเล่นเพื่อบรรเทาจิตใจ แบบสำหรับแม่ที่เสียลูกไปหรือว่า
อืม
คนป่วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ
ก็เล่นืได้เอกลักษณ์ของตุ๊กตารีบอร์นเลยก็คือจะเหมือนคนจริง
ม อืม
น้ำหนัก feeling นะคะ
ใช่
อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนคนเลย
ใช่
แล้วก็ทรงผมอะไรที่เราสามารถเลือกได้
อ่าฮะ แล้วแต่ว่าคือดีไซน์ได้เหรอ
ใช่ค่ะ รีบอร์นไม่ใช่ลูกเทพนะคะคืองานลูกเทพอะค่ะเขาเป็นงานตุ๊กตาธรรมดาที่เราเอาอะไรไปใส่ก็ไม่รู้เราจะไม่สายแบบนั้นนะคะ
อ่ะ โอเค
ของเราเป็นสายศิลปะรีบอร์นคืองานศิลปะ
อืม
การทำเนี่ยก็คือต้องใช้ระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือนปีหนึ่งนะคะ แล้วก็รายละเอียด detail ของเขาเหมือนเด็ก
อันนี้คือใช้เป็นปีเลยเหรอบางคนอ่ะ
ใช่ค่ะ อย่างคนนี้นานมากคนนี้ เพราะว่าคนนี้ทำจาก art ดัง แล้วก็เป็น kit น้องอามีเลีย ซึ่งหายากมากแล้วก็ตลาดต้องการมากๆ อันนี้ทำมาก็แสนกว่าบาทค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะแสนกว่าบาท
art อะค่ะเวลาเขาปั้นตุ๊กตามาเขาจะมีบล็อกหน้าของเขามาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
แต่สมมติพี่บอกว่าเอ้ยฉันอยากให้ลูกฉันตาสีแดงผมสีดำอยากจะให้ลูกฉันแบบแต่งแก้มแดงๆหน่อยก็ทำได้
อืม อืม
แล้วก็สั่งกับ
อ๋อ
art เขาใช่
สนนราคาเริ่มต้นเขาเริ่มกันยังไง
ก็คือรีบอร์นนะคะ งานถูกงานแพงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ จะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับความเหมือนค่ะ รายละเอียด detail
อืม
ของน้องๆนะคะ อย่างน้องคนนี้นะคะ น้องแม็กกี้เราปล่อยอยู่ที่ 59,000นะคะ
59,000
เขาเป็นตัว hot นะคะเป็น rare item แบบตัวนี้ค่ะ
อ่าฮะ
เขาสร้างขึ้นมาไม่เยอะ
เออ
พอสร้างขึ้นมาไม่เยอะเป็น kit ที่เขาขายไปหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ในตลาดยังเป็นที่ต้องการอยู่ พอเป็นที่ต้องการเรามีสะสมเยอะๆใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ต้องขายขาดทุนนะคะ เพราะเราก็ชอบเหมือนกัน
อืม
นึกออกไหมคะ นี่ก็คือหลักการลงทุน
อ๋อแปลว่าเวลาเขาทำออกมาจะมีตัวซ้ำด้วยเหรอ
ก็คือเขาจะสร้างออกมา 1,000 ตัว 999 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันจะไม่ใช่แบบว่ามีแค่ตัวเดียว
คนนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจปล่อยนะคะ เพราะว่าน้องหา kit ไม่ได้แล้ว
หาคิดไม่ได้แล้วคืออะไรอ่ะ
ก็คือ kit อะค่ะ ก็คือตุ๊กตาตอนที่ art เขาปั้นมา เขาจะเป็นแค่ตัวขาวๆนะคะยังไม่มีหน้าไม่มีผม
เออ เออ
ยังไม่มีคิ้ว
อ๋อ
เราจะเรียกว่า kit art ที่ปั้นก็คือ art ที่ปั้น
อืม
art ที่ลงรายละเอียด painting ก็คืออีกคนนึงเราก็จะไปบอกว่าอยากได้ผมสีดำนะ
อืม อืม
อยากได้ผมสีน้ำตาลนะอยากได้คิ้วแบบนี้
อืม
ปากแบบนี้ feeling แบบนี้ เราก็ไปสั่งเขาก็เป็นอีกคนนึง
อืม ในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้คนเล่นเยอะไหมตัวนี้
เยอะค่ะ
ตอนนี้เห็นเขาบอกเป็นกำลังกระแสนี่จริงไหม
จริงค่ะหนึ่งเลยสมัยก่อนถ้าเราจะ สั่งซื้อตุ๊กตารีบอร์นเราต้องสั่งจากเว็บไซต์ต่างประเทศใช่ไหมคะ หรือว่าสั่งจากพวกเอเจนซี่นำเข้าพวก pre-order ใช่ไหมคะ เราจะไม่เห็นงานจริง จะไม่ได้จับหรือว่าไม่ได้สัมผัสก่อน แต่ว่าของ pingping เป็นร้านแรกนะคะ ซึ่งเปิดเป็นร้านรีบอร์นซึ่งเอาน้องรีบอร์นมาวางเลยค่ะ มาเลือกกันไปเลย ถูกใจตัวไหนชอบตัวไหนอุ้มกลับบ้านไป พอใจในราคาก็ซื้อกลับไปดูแลเบื่อก็เอากลับมาขายคืน
เรา วันนี้เนี่ย pingping เพื่อนๆฟังแล้วอยากจะเข้ามาวงการด้วย อยากให้ฝากอะไรกับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะเข้าวงการตุ๊กตาหน่อย
ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเข้ามาวงการตุ๊กตาอันดับแรกเลยนะคะ ก็ศึกษาก่อนเนาะว่าเราชอบตุ๊กตาแบบไหน ชอบเป็นตุ๊กตารีบอร์นสมัยใหม่ หรือว่าชอบตุ๊กตาวินเทจโบราณนะคะ แต่ว่าร้านเรามีทั้งสองแบบ ใครว่างก็มาหาเราได้นะคะ ที่ตึกแดงชั้น2หน้าห้องน้ำนะคะ มาดูมาจับมาสัมผัสก่อนว่าเอ้ยชอบจริงไหมน้องเป็นยังไงจับน้องแล้วเรามี feeling เป็นยังไง
อ่ะฮะ
มีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าจะเปิดคาเฟ่ตุ๊กตาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะสร้างคาเฟ่อยู่นะคะ ก็น่าจะเสร็จประมาณต้นปีหน้า แล้วก็จะเป็นคาเฟ่ตุ๊กตาให้คนเข้าไปเล่นตุ๊กตาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครอยากเล่นตุ๊กตาหรือว่าอยากลองจับสัมผัสตุ๊กตาก็ไปที่คาเฟ่เรานะคะ
โอ้ยคาเฟ่จะอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นนทบุรี
และนี่แหละครับคือสิ่งที่วันนี้เราพามาดูกับตุ๊กตาจริงๆ คนรักตุ๊กตาจริงๆ เป็นการลงทุนจริงๆ และเยียวยาจิตใจได้จริงๆ วันนี้ขอบคุณ pingping นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปลูกกลับบ้าน
เอ้ยกลับมาก่อน
<laughs>